สวัสดีครับ ผมครูเรืองฤทธิ์สอทองนะครับ สอนตั้งแต่ป หนึ่ง จนถึงป หก แรงบันดาลใจในการวาดภาพนะครับ อันดับแรกก็คือตั้งแต่สสส เข้ามาทำกิจกรรม ผมก็มีความคิดกับเด็กๆ เราจะทำยังไงดีเกี่ยวกับการบริโภคผักและผลไม้ เด็กๆก็บอกบอกว่าหนูอยากวาดภาพได้ ครูก็เลยวาด รูปนี้ก่อนนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นสื่อการสอนในการใช้แสงและเงา การใช้สี นะครับ อันดับแรกก็สอนเรื่องการใช้แสงและเงา เพื่อที่ว่าเด็ก อาจจะได้เริ่มต้น รู้จักวิธีการลงแสงเงานะครับ อันนี้ก็คือ อการวาดภาพโดยใช้ระยะระยะใกล้ระยะไกล นะครับ เป็นสื่อการสอน อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เด็ก เด็กก็จะได้วาดตามนะครับ ก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆด้วย นะครับ ในเมื่อครูทำได้เด็กก็ต้องทำได้ นะครับ รูปนี้ก็เหมือนกันเป็นการวาดในระยะใกล้ระยะไกล ในเรื่องการใช้สี นะครับ ทีนี้พูดถึงผลงานเด็ก อันนี้เด็กใช้สีไม้ สามารถทำได้ นะครับ เราก็สอนเรื่องการใช้สีไม้ อ่า อันดับแรกก็จะสอนเกี่ยวกับการแรงเงาก่อน ในรูปทรงกระบอกรูปทรงกลม อันนี้รูปทรงกลมสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับแอปเปิลเป็นมะเขือเทศเป็นอะไรพวกนี้นะครับ รูปทรงกลมก็เอ่อรูปทรงกระบอกก็จะเป็น ต้นไม้ นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้สีสีอะคริลิกนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลา ว่างๆเด็กก็มาช่วยด้วยนะครับ เด็กก็มาช่วยช่วยออกแบบคุณครูน่าจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คืองานศิลปะเนี่ยเราต้องมีความเป็นประชาธิปไตย ยอมรับเหตุผลของเด็กๆ ยอมรับความคิดของเรา แล้วเอามา เอ้อกันเนาะภาษาเมืองห้องว่าเอ้อกัน แล้วเอามาขมวดขมวด ก็จะได้รูปภาพแล้วก็จะได้ผลงานอย่างที่เด็กๆตั้งใจ นะครับสำหรับผมก็ขอขอบคุณครับที่ให้โอกาสในการนำเสนอครั้งนี้ครับสวัสดีครับ